Lakoi Play สวัสดีครับ มาพบกับภาคต่อของคลิปที่มีกระแสตอบรับดีมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็คือ 5 NPC ที่มีเนื้อเรื่องสุดเศร้านั่นเองนะฮะ ทันทีที่ปล่อยไปเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องว่าขอภาค 2 ต่อทันทีเลยนะครับ ซึ่ง lakoi ก็ไม่รอช้าจัดให้ วันนี้มาพบกับ 5 NPC ที่มีเนื้อเรื่องสุดเศร้าภาค 2 นั่นเองนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเกมนี้ไม่มี happy ending สำหรับใครใดๆทั้งนั้นนะครับรวมถึงอาจจะนักเดินทางของเราด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของเราไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง และผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richmanshop No 1เรื่องเติมเกม มาเริ่มกันที่ NPC คนที่ 5 ในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับ นั่นก็คืออัลเฟรดครับอัลเฟรดเป็น NPC ในเมืองมอนสเตดสามารถพบเขาได้ในสุสานหลังโบสถ์ฟาวเนียนหน้าหลุมฝังศพ เขาเป็นนักกวีนิสัยใจดีครับ ที่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว และไม่สามารถเติมเต็มความปรารถนาของลูกสาว ที่อยากจะฟังเพลงของเขาได้ เราสามารถพบเขาได้ที่สุสานหน้าโบสถ์ฟาวเนียสหน้าหลุมฝังศพในตอนกลางคืนนะฮะซึ่งก็ลองไปดูได้นะครับว่าจะเจอเขาไหมนะครับ โดยเราเนี่ยจะเห็นเขากำลังเล่นดนตรีอยู่คนเดียวหน้าหลุมศพนั่นเอง และเมื่อเราไปถามเขาเนี่ยเขาจะตอบกลับมาว่ากำลังเล่นเพลงกล่อมเด็กที่ลูกสาวของเขาชื่นชอบอยู่ และทุกครั้งที่กลับบ้าน ลูกสาวของเขามักจะงอแงเพราะอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟัง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาไปทำงานที่เมืองหลีเว่ลูกสาวของเขาเกิดป่วยหนัก และจากนั้นไม่นานได้เสียชีวิตไป โดยที่เขาไม่ได้เห็นเธอก่อนจากไปด้วยซ้ำนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่คนเป็นพ่อจะทำให้ได้ ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยประโยคสุดเจ็บปวดว่าลูกสาวของพ่อวางใจเถอะ พ่อจะอยู่กับลูกจากนี้และตลอดไป โอ้โห แค่ NPC คนแรกนี่ก็เจ็บปวดจริงๆแล้วนะครับ เอาความจริงมาเล่นชัดๆนะฮะ ความเป็นจริงเนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่ไม่ได้ทำสิ่งที่คนที่เรารักนะครับอยากให้เราทำให้นะครับ จนวันหนึ่งมันก็สายเกินไปนะครับ ทาง HoYoverse ก็เลยใส่ NPC คนนี้มาไว้เป็นบทเรียนให้กับพวกเรานั่นเอง NPC อันดับที่ 4 ในคลิปนี้คือคุณยายชูนะครับ เป็น NPC คุณยายที่อาศัยอยู่ในบ้านหอยสังที่เมืองหลีเว่นะครับ สมัยเปิดเกมใหม่ๆเนี่ยใครที่เดินเก็บหอยสังบ่อยๆเนี่ยน่าจะจำได้นะครับ แล้วเมื่อเราเข้าไปคุยกับคุณยายเนี่ยเธอก็จะบอกว่ากำลังฟังเสียงเขาเล่าเรื่องอยู่ ซึ่งนักเดินทางก็งงเพราะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เธอได้บอกต่อไปอีกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้ยินแต่หลายสิบปีต่อมา เธอก็เริ่มจะได้ยินเสียงของเขาแล้วล่ะ ก่อนที่เธอจะเล่าต่อว่าภายในบ้านหอยสังนี้เนี่ยหากหลับตาลงและฟังอย่างตั้งใจ จะสามารถได้ยินเสียงที่มาจากทะเล ถ้าอย่างนั้นสามีของฉันผู้ถูกทิ้งอยู่ท่ามกลางทะเลอันกว้างใหญ่จะส่งข้อความอะไรมาถึงฉันบ้างไหมนะ เพราะงั้นเนี่ยฉันจึงย้ายมาอยู่ที่บ้านหอยสังนี้ และคอยฟังเสียงมาโดยตลอด จะมีสักวันไหมที่จะได้ยินเสียงของสามีที่ลอยมากับคลื่น และเมื่อถามเกี่ยวกับเขาคนนั้นเนี่ยเธอก็จะเล่าต่อว่าคุณยายเนี่ยเติบโตในหมู่บ้านชาวประมงกับสามี และตอนที่สามีของเธอเนี่ยขอแต่งงานก็ได้สัญญากันไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ เนื่องจากทั้งสองเนี่ยเป็นชาวประมงครับทั้งสองก็มักจะออกไปหาปลาในทะเลเป็นประจำและหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันได้4 ปี วันหนึ่งที่ออกหาปลาในทะเลตามปกติน่ะก็เกิดพายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ซึ่งซัดเรือของสองสามีภรรยาจนพัง และด้วยความที่สามีเนี่ยรักคุณยายชูมาก ก็ได้ทำการมัดภรรยาของเขาติดไว้กับเรือสำเภาที่หักหลังจากนั้นคุณยายชูก็ลอยคออยู่กลางทะเลตลอดทั้งวันทั้งคืน จนถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่ง โดยที่ไม่มีสามีของเธออยู่ข้างๆแล้ว แล้วก็คาดการณ์ว่าสามีของเธอเนี่ยน่าจะจมน้ำไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ปัจจุบันว่ารอดหรือเปล่านะครับ และใกล้ๆหน้าบ้านของคุณยายชูเนี่ยเราก็จะพบกับ NPC ที่มีชื่อว่านักพยากรณ์บู ซึ่งก็คาดเดาได้ว่าเธออาจจะเป็นลูกสาวของคุณยายชูคนนี้เนาะ หลังจากที่เราไปคุยกับเธอเนี่ย เธอจะอธิบายเรื่องบ้านหอยสังนี้ว่า หอยสังสามารถส่งผ่านเสียงที่มาจากทะเลได้ บ้านหอยสังนี้ก็เช่นกัน แต่เสียงที่ส่งออกมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากทะเล หากแต่มาจากทะเลแห่งวิญญาณ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเป็นไมโครโฟนของวิญญาณ ดังนั้นหากมีใครได้ยินเสียงหอยสังส่งมาจากทะเลแล้วก็บางทีสิ่งนั้นอาจหมายถึงก็หมายถึงอย่างที่ว่าแหละนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆสำหรับคุณยายชูนะที่ถูกพลัดพรากจากสามีเป็นที่รัก และพยายามทำทุกวิถีทางที่จะติดต่อได้ยินเสียงของสามีของเธอเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดี จนเวลาล่วงเลยมาเป็น 10 ปี แต่เธอก็ยังรอสามีของเธอเสมอมานะฮะและ NPC ลำดับต่อมาก็คือคุณตาเจียงเชงนะครับ เป็น NPC ที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านชิงซีที่หลีเว่ คุณตาเจียงเชงเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพังคนเดียว และเมื่อเราเข้าไปคุยด้วยจะพบว่าคุณตามีอาการหลงๆลืมๆ โดยได้เรียกเราว่ายายแก่ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็พยายามบอกว่าจำผิดคนแล้วไม่ใช่ซะหน่อย แต่คุณตาเนี่ยก็ยืนยันว่าเราเนี่ยคือยายแก่นะครับ ก็ในหัวของเขาเนี่ยมีแค่คุณยายแก่ของเขาเท่านั้น จากนั้นคุณตาเนี่ยก็จะเล่าต่อไปอีกว่าลูกสาวของเราตอนนี้เนี่ยก็ไม่เด็กแล้วควรจะคิดเรื่องแต่งงานได้แล้วว่าไหม แล้วก็พรรณนาเรื่องลูกสาวอีกสักพักหนึ่งก่อนที่จะบอกว่านึกหน้าลูกสาวไม่ออก และไม่เคยเจอลูกตอนโตเลยนะครับ แล้วก็พูดต่อด้วยว่าถ้าลมพายุในวันนั้นไม่หนัก ถ้าฉันกลับมาเร็วกว่าเดิมสักครึ่งชั่วยาม ลูกสาวของเราแล้วก็คุณยายแก่เนี่ยพวกเราก็คงจุดๆๆนะครับ คุณไหมฮะ ใช่แล้วนะครับ มันคือเรื่องเดียวกันกับคนที่แล้วนั่นเองนะคุณตาเจียงเชงเนี่ยตามเรื่องเล่านี้นะก็น่าจะนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากนะที่จะเป็นสามีของคุณยายชูนั่นเองนะฮะก็คือเรื่องราวที่ทั้งสองคนเล่านั้นเนี่ยทั้งคุณยายชูที่อยู่ที่บ้านหอยสังก่อนหน้านี้ และคุณตาเนี่ยก็เล่าถึงวันที่โดนพายุโหมกระหน่ำทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกจากกัน ในขณะที่ภรรยาของเขาเนี่ยน่าจะกำลังตั้งครรภ์อยู่ หรือลูกสาวตอนนั้นเนี่ยก็เล็กมาก เพราะคุณตาเจียงเชงเนี่ยพูดว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าลูกสาวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับรู้แค่ว่ามีลูกสาวแต่ไม่เคยเห็นหน้าเลย และก็มี NPC ที่ชื่อว่านักพยากรณ์บูเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านหอยสังของคุณยายชู ซึ่งชื่อเนี่ยก็สอดคล้องกันนะครับบูกับชูอะไรเงี้ยนะแล้วคุณยายชูเนี่ยก็บอกว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาก็ล่วงเลยมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับโอ้โหแบบโศกนาฏกรรมสุดๆนะครับแต่ก็ไม่รู้เป็นข่าวดีหรือเปล่านะบางคนอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ที่คุณตายังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ได้เจอกันแล้วต่างฝ่ายก็ต่างไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงแล้วก็ดูไม่มีวี่แววจะได้มาเจอกันด้วย ซึ่งถ้าเรื่องราวเป็นแบบนี้จริงๆ ก็คือถ้าเกิดคุณตาเจียงเชงเนี่ยเป็นสามีของคุณยายชูจริงๆเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะมี quest ที่ครอบครัวนี้ได้มาเจอกัน reunion กันสักทีนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเศร้ามากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังว่านะครับค่าย game นี้เนี่ยเขาก็มีความซาดิสของเขานะก็คงจะไม่ happy ending หรอกนะครับก็คงจะแยกกันไปแบบนี้แหละนะ แล้วก็ไปต่อกันดีกว่านะครับที่ NPC ตัวที่ 2 อันดับที่ 2 ในคลิปนี้นะเป็นตัวที่ 4 แล้วนะครับก็คือ Glory นะครับเราเคยพูดถึงเธอไปบ้างแล้วในคลิป 5 NPC ที่คนหมั่นไส้มากที่สุดนะครับเนื้อเรื่องของ Glory เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องที่เศร้าแล้วก็น่าอึดอัดมากๆนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าในเมืองมอนสเตดเนี่ยเราจะได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่มีผ้าปิดตาอยู่ซึ่งเอาจริงก็เจอตั้งแต่แรกๆของเกมเลยนะเพราะว่ายืนอยู่แบบแทบจะกลางเมืองเลยนะแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วเราเนี่ยจะได้ยินเสียงของเธอขอพรให้คนคนนึงให้ปลอดภัยอยู่ทุกวันเลยแล้วเมื่อเราเนี่ยเข้าไปคุยกับเธอเธอก็จะบอกเราว่าเนี่ยเสียงไม่คุ้นเลยมาจากที่อื่นใช่ไหมถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ก็ถ้ามีเรื่องให้ช่วยก็บอกได้นะก็จากบทพูดนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่ากลอรี่เนี่ยตาบอดนั่นเองนะคือเธอมองไม่เห็นนะแต่ประสาทหูเธอดีมากแล้วด้วยความที่เธอตาบอดเธอก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับใครเมื่อเราเข้าไปคุยด้วยเนี่ยเธอเลยตื่นเต้นครับและดีใจเป็นอย่างมากแล้วเมื่อเราถามเกี่ยวกับเธอเนี่ยเธอก็จะบอกว่าเธอชื่อกลอรี่แล้วเธอมักจะรอกอดวินอยู่ที่นี่เสมอเพื่อขอพรให้ระหว่างที่เขาเดินทางกลับมาเนี่ยปราศจากอันตรายต่างๆจะได้กลับมาหาเธอเร็วๆนะครับแล้วเธอก็จะเล่าเกี่ยวกับกอดวินต่อว่าเนี่ยเป็นคนรักของเธอที่ได้ติดตามหัวหน้ากองอัศวินวากะออกไปสำรวจแดนไกลตอนแรกเนี่ยก็ไม่อยากเข้าไปเท่าไหร่แต่การที่คนรักของเธอคนนี้กอดวินเนี่ยได้เข้าร่วมกับหัวหน้ากองอัศวินก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาภูมิใจสุดๆเลยเธอก็เลยไม่ขัดนั่นเองนะแต่กอรี่เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าการเดินทางสำรวจครั้งนี้จะจบลงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็ทำได้แค่คอยต่อไปแล้วก็ขอพรให้แฟนของเธอปลอดภัยนั่นเองและกลอรี่เนี่ยเธอก็รอมาตลอดเลยครับในทุกเทศกาลตั้งแต่เกมเปิดไม่ว่าจะเป็น patch 1.4 อะไรเงี้ย Invitation of Windblume แล้วก็ทุกอีเวนท์ที่อยู่ในเมืองมอนสเตดหลังจากนั้นนะครับบทพูดของกอรี่เนี่ยจะกล่าวถึงแฟนอยู่ตลอดและขอพรทุกเทศกาลเลยนะคือถ้าเรื่องมาจบตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้อะไรมากก็คือโอเคผู้หญิงคนนึงรอแฟนกลับมาก็ดูจะปกติดีแต่ความพีคอยู่ที่ว่ามันก็มีอีก quest หนึ่งโผล่ขึ้นมานะ <laughs> quest นี้ก็หลายคนที่ดูคลิปนั้นนะที่ NPC ที่น่าหมั่นไส้เนี่ยก็จะได้ฟังไปแล้วนะครับก็คือแฟนของเธอเนี่ยที่ชื่อกอดวินเนี่ยโผล่มาครับแล้วก็ไปยืนอยู่นอกเมืองแบบห่างไปนิดเดียวเองนะก็คือไม่ได้เดินทางออกไปสำรวจแดนไกลอย่างที่กอรี่เข้าใจซะงั้นคืออยู่ด้านนอกข้างๆเมืองเลยนะเราก็จะเห็นเขาเดินไปเดินมาอยู่นะแล้วถ้าเราเดินไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเขากำลังลาดตระเวนอยู่มีอะไรช่วยงั้นเหรอแล้วเขาจะเล่าต่อว่าเนี่ยเขาเป็นอัศวินชั้นนำแห่งฟาวเนียนเลยนะที่หัวหน้าอัศวินวากะเลือกเองกับมือเลยแล้วเขาจะถามเราว่าเรารู้จักกลอรี่ไหมเป็นแฟนของเขาเองแล้วเราเนี่ยก็จะจำได้ว่าเฮ้ยกลอรี่บอกเราไว้ว่ายังไงใช่ไหมเราก็เลยจะถามเขาว่าทำไมกอดวินอยู่ที่นี่ว่าแบบแล้วไหนว่าไปสำรวจแดนไกลไงแล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะทำไมอยู่คนเดียวล่ะแล้วกอดวินก็จะสารภาพมาว่าวันที่คณะสำรวจของผู้บัญชาการวากะจะออกไปทำภารกิจเนี่ยกอดวินเนี่ยดันทำของสำคัญที่กอรี่ให้ไว้หายก็เลยพยายามหาอยู่นานแต่หาไม่เจอก็เลยตกขบวนคณะสำรวจไปนั่นเองนะตกรถนะฮะตกเครื่องนะฮะกอดวินนะก็เลยตัดพ้อตัวเองว่าของที่ระลึกของแฟนสาวเนี่ยก็หาไม่เจอไอ้ขบวนนักสำรวจเนี่ยก็ตกขบวนอีกตัวเองเนี่ยก็เลยรู้สึกอายจนไม่กล้ากลับไปสู้หน้าของกอรี่นะฮะซึ่งความเศร้าก็คือกอรี่เนี่ยก็เข้าใจว่าแฟนของเขาเนี่ยกำลังทำหน้าที่อยู่แดนไกลก็ขอพรให้แฟนของเขากลับมาอย่างปลอดภัยทุกๆวันคือกอรี่เนี่ยก็รักกอดวินมากๆนะอย่างชัดเจนนะแล้วเธอก็มองไม่เห็นด้วยนะแต่เธอก็พยายามจะทำสิ่งที่เธอทำได้ให้กับแฟนอันเป็นที่รักของเธอได้มากที่สุดแต่ความจริงแล้วคือแฟนของเธอนั้นไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะแล้วคุณกอดวินเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยกำลังทำร้ายกลอรี่อยู่ก็หวังว่าสักวันเขาจะคิดได้นะแต่จริงเนี่ยกอดวินเนี่ยก็อาจจะโกหกต่อไปก็ได้นะครับเรื่องราวของสองคนนี้เนี่ยก็อาจจะมาถึงจุดจบตอนที่ผู้บัญชาการวากะซึ่งน่าจะเป็นตัวละครที่เราเล่นได้ในอนาคตนะกลับมาถึงมอนสเตดนะครับเราก็น่าจะได้เห็นว่า2คนนี้เนี่ยมันลงเอยกันยังไง happy ending หรือเปล่าหรือกอดวินเนี่ยก็จะเลือกแค่โกหกกอรี่ว่ากลับมาแล้วนะสวัสดีอะไรแบบนี้นะซึ่งผมก็เดาว่าเกมนี้เนี่ยไม่มี happy ending อยู่แล้วนะดีไม่ดีจบแย่กว่านั้นอีกนะก็ ลองรอดูต่อไปกันแล้วกันนะฮะมาถึง NPC ตัวที่ 5 ครับเป็นอันดับที่ 1 ในคลิปนี้ NPC ที่มีเนื้อเรื่องสุดเศร้าภาค 2 นะครับก็คือคาทารีนานะครับใครจำได้บ้างนะครับเป็น NPC ที่ใช้โมเดล Electro Cicin Mage หรือนักเวทไฟฟ้าฟาตุยที่เรียกแมลงวันได้นั่นแหละใน quest Lost in the Foreign Land World นะครับหลงทางในดินแดนต่างถิ่นนะฮะวงเล็บแปลเองนะเรื่องราวของ quest นี้เนี่ยก็มีอยู่ว่าใน Chasm ระหว่างที่เรากำลังเดินเล่นอยู่ในบริเวณ Glowing Narrows เราจะเจอกับ Electro Cicin Mage ซึ่งปกติเนี่ยเป็น monster เป็นศัตรูนะหลังจากที่เราเอาชนะเธอได้เนี่ยตัวของ Electro Cicin Mage ตัวนี้เนี่ยก็จะงงว่าเราเป็นใครอยู่ที่ได้ไงแล้วมาโจมตีเราทำไมอะไรเงี้ยพอคุยกันได้สักพักหนึ่งก็จะมี monster ตัวอื่นเข้ามาโจมตีทั้งสองก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะร่วมมือกันจนเอาชนะ monster ได้ทีนี้ทั้งสองคนคือเรากับเขาเนี่ยก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ศัตรูกันก็เลยพูดคุยกันไปสักพักจนเชื่อใจกันได้นะครับหลังจากนั้น Electro Cicin Mage คาตาลีน่าเนี่ยก็พาเราไปที่ตั้งแคมป์ของเธอก็พูดคุยกันเล็กน้อยแล้วเธอก็จะบอกเราว่าฉันจะพักผ่อนแล้วล่ะแผลเก่ายังไม่หายดีขอโทษด้วยแล้วก่อนเธอจะไปเนี่ยเธอก็เหมือนอยากจะขอเราช่วยอะไรบางอย่างโดยบอกกับเราว่าถ้าเธอสะดวกวันหลังมาหาฉันด้วยนะแล้ว quest ในวันแรกก็จบลงนะครับก็คือที่บอกว่าหลังมาหาด้วยเนี่ยก็คือจะปูไปวันถัดไปนั่นเองแล้วพอวันที่2เนี่ยพอเรามาที่เดิมเนี่ยเธอก็จะบอกเราว่าเพื่อนของเธอชื่อนิโคเลมเป็นเพื่อนร่วมทีมได้พลัดหลงกันก็เลยวานให้เราเนี่ยช่วยตามหาเบาะแสที่เขาทิ้งให้ไว้หน่อยได้ไหมเพราะถ้าเขามีชีวิตอยู่เนี่ยได้โปรดพากลับมาหาฉันด้วยแต่ถ้าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็มาบอกให้ฉันรู้หน่อยหลังจากที่คุยกันไปสักพักเราก็จะได้รู้ว่าคาตาลีน่าเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบนพื้นดินเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่หลังจากคุยกับเธอเนี่ยเธอก็เข้าใจได้ว่าข้างบนน่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเสบียงที่ส่งลงมาใต้ดินอยู่ๆก็ขาดหายไปแต่เธอก็บอกว่าเรื่องนี้เอาไว้ทีหลังสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเธอเป็นห่วงแค่นิโคเลคนเดียวเท่านั้นเธอก็เล่าต่อไปว่าตอนที่เหล่าฟาตุยกำลังถอนทัพเนี่ยนิโคเลได้พลัดหลงกับทีมครับจากนั้นคาตาลีน่าเนี่ยก็ออกมาตามหาเขาจนสุดท้ายเธอเนี่ยก็พลัดหลงกับทีมเช่นกันส่วนสาเหตุในการพลัดหลงจากทีมก็คือตัวของนิโคเลได้พยายามล่อศัตรูที่ไล่ตามมาไปอีกทางจนทำให้พลัดหลงนั่นเองนะครับก็ตกขบวนนั่นเองนะคล้ายๆกับคนก่อนนี้เลยนะ <laughs> แต่หลอกกันนิดนึงนะคนก่อนนี้เหตุผลไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะแต่หลังจากนั้นครับนักเดินทางครับก็ได้ออกตามหานิโคเลตามเบาะแสที่คาตาลีน่าให้ไว้แล้วเมื่อเราไปถึงสถานที่นั้นก็ได้พบกับซากไดอารี่ของสิบโทนิโคเลนะครับในไดอารี่เนี่ยเราจะเห็นว่านิโคเลเนี่ยก็ยังคงพยายามล่อศัตรูให้ออกห่างจากกองกำลังหลักให้ได้มากที่สุดและเบาะแสต่อไปก็คือนิโคเลบอกว่าในไดอารี่เนี่ยบอกว่ามีรูอยู่ใกล้ป้อมปราการทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บางทีเขาอาจจะสามารถใช้เส้นทางนั้นได้แล้วเราก็เดินไปต่อตามเบาะแสนี้ครับหลังจากนั้นไปถึงเนี่ยจะมีกระดาษอยู่อีกแผ่นหนึ่งวางอยู่ในที่พักและตราสัญลักษณ์ของฟาตุยที่เปื้อนเลือดอยู่ในกระดาษแผ่นนั้นเราก็จะได้รู้ว่าขาซ้ายของนิโคเลเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสและเขาก็ได้บอกอีกว่าในถ้ำมีทางออกอีกทางนึงแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปโผล่ที่ไหนและข้อความถัดไปที่เขาเขียนไว้ก็คือฉันถูกจับได้แล้วมีคนมาคนนั้นเป็นนักดาบที่สวมชุดสีดำฉันคงไม่รอดแล้วล่ะขอโทษนะแคทยาหรือก็คือแคทาลีน่านั่นแหละนะครับแล้วเราเนี่ยก็เอาข้อมูลเนี่ยกลับไปบอกกับคาทาลีน่านะและคาทาลีน่าเนี่ยก็กังวลใจเป็นอย่างมากก่อนเธอจะถามกันเราว่าเจอของพวกนี้ที่ไหนแล้วเราก็บอกสถานที่ไปคาทาลีน่าเนี่ยก็จะกล่าวขอบคุณเราแล้วก็ขอโทษเราแล้วหวังว่านิโคเลเนี่ยจะสละชีพในหน้าที่เธอยอมเชื่อแบบนั้นดีกว่านะครับก่อนที่ตัวของเราเนี่ยจะถามเธอว่ามีแผนอะไรไหมอยากเราช่วยอะไรอีกไหมคาทาลีน่าตอบเราว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่อยากรบกวนพวกเธอไปมากกว่านี้บางทีฉันเนี่ยจะออกไปตามหานิโคเลเองเพราะเชื่อว่าเขามีชีวิตอยู่ก่อนที่จะกล่าวคำขอบคุณเราแล้ววันนี้ก็จบลงในบทสนทนาเนี่ยเราก็จะได้รู้ความจริงครับว่าคาทาลีน่า เป็นพี่สาวของนิโคเลนั่นเองครับสองคนนี้เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเลี้ยงดูมาในสถานที่เดียวกัน และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราไปที่ตั้งแคมป์คาตาลีน่าอีกวันหนึ่งเนี่ยจะพบว่าเธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ และถ้าเราไปตามเบาะแสเก่าของนิโคเลที่ได้บอกคาตาลีน่าไป เราก็จะไปพบกับจดหมายที่คาตาลีน่าเคยเก็บรักษาไว้ตกอยู่ ที่มีกลิ่นของ fire water ติดอยู่บนจดหมาย และนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราได้เห็นเกี่ยวกับคาตาลีน่านะครับ ใน quest นี้เนี่ยจะเห็นว่าในไดอารี่หรือจดหมายต่างๆของนิโคเลเนี่ยจะเขียนถึงพี่สาวของเขาคาตาลีน่าเป็นอันดับแรกเสมอทำให้เราได้รู้ว่าทั้งสองถึงจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่สนิทและผูกพันกันมากๆ ไม่แพ้พี่น้องสายเลือดเดียวกันเลย ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคาตาลีน่าเนี่ยถึงได้เป็นห่วงน้องชายของเขาขนาดนี้นะครับ ส่วนชะตากรรมของสองคนนี้เป็นยังไงนั้น ก็ยังเป็นปลายเปิดอยู่ แต่ก็แน่นอนก็เดาได้ประมาณ 90%ว่าไม่น่ารอดนะ เพราะตัวของคาตาลีน่าเนี่ยก็บาดเจ็บจากแผลเดิมอยู่แล้ว ส่วนนิโคเลเนี่ยก็บาดเจ็บหนักเช่นกัน และโดนชายชุดดำที่บอกเป็นนักดาบจับไป ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครด้วยนะครับ โอ้ ใครได้เล่น quest นี้แล้วบ้าง แล้วตอนเล่นเนี่ยรู้สึกยังไง ก็พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับผมเล่ายาวเลยนะครับคลิปนี้ก็จบไปสำหรับ 5 NPC ที่มีเนื้อเรื่องสุดเศร้าภาค 2 นั่นเองนะฮะ ก็ฟังแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้อย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าอยากได้ภาค 3 เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากได้ภาค 3 นะ หรืออยากดูคลิปเนื้อเรื่องของ Genshin Impact ใน topic ไหนๆอีก ก็คอมเมนต์มาเสนอแนะได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Lakoi Play อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้ววันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย